ก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Mazda BT ห้าสิบ Thunder Edition รถกระบะสไตล์พรีเมียมที่ยกระดับความดุดันและความหรูหราในทุกมิติ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกไปจนถึงสมรรถนะการขับขี่ที่พัฒนาขึ้นกว่าเดิม รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยออฟโรด ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่น Thunder Edition ที่เน้นความพิเศษด้วยอุปกรณ์ตกแต่งเฉพาะตัวเริ่มจากรูปลักษณ์ด้านนอกที่โดดเด่นด้วยชุดกันชนหน้าสีดำเงาที่ผสานเข้ากับกระจังหน้าโครเมียมรมดำ ทำให้หน้ารถดูทรงพลังและมีมิติ ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ดูแข็งแรง บ่งบอกถึงความบึกบึนของรถกระบะสมัยใหม่ ด้านข้างมาพร้อมโป่งล้อขนาดใหญ่ที่รับกับล้ออัลลอยลายพิเศษสีดำด้านขนาด สิบแปด นิ้วเสริมความสปอร์ตและการยึดเกาะที่ดีกว่ารุ่นมาตรฐาน ด้านท้ายติดตั้ง roll bar สีดำสวยงามพร้อมสัญลักษณ์ Thunder Edition ชัดเจนกันชนหลังดีไซน์เข้มพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนทุกการขับขี่ ส่วนกระบะท้ายสามารถรับน้ำหนักได้เต็มประสิทธิภาพ พื้นกระบะแบบป้องกันรอยขีดข่วนเพิ่มความคงทนในระยะยาว ในห้องโดยสาร Mazda BT ห้าสิบ Thunder Edition เน้นโทนสีดำเข้มตัดกับลายสีเงินและวัสดุตกแต่งแบบซาตินโครม เบาะหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้ารองรับสรีระได้ดีมาพร้อมระบบทำความร้อนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบายสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ระบบ Infotainment จอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงพรีเมียมที่ให้มิติเสียงชัดเจน สำหรับขุมพลัง Thunder Edition ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบแปรผันให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาล สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตที่เพิ่มการตอบสนองให้ทันใจระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อปรับได้ตามสภาพถนนช่วยเพิ่มสมรรถนะเวลาออกนอกเส้นทาง ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนแข็งแรงให้ความนุ่มนวลและทนทานในการบรรทุกหนัก ระบบความปลอดภัยจัดเต็มทั้งถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติกล้องรอบคันมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ในแง่ของความสะดวกสบาย Mazda BT ห้าสิบ Thunder Edition ให้ฟีเจอร์ชาร์จไร้สายที่คอนโซลกลาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ และ ยู เอส บี รอบคันเบาะหลังพับได้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบกุญแจสมาร์ทคีย์พร้อมปุ่มสตาร์ทเพิ่มความสะดวกในการใช้งานภายนอกยังมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลดอัตโนมัติพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติและเซ็นเซอร์จอดรอบคัน ความพิเศษของ Thunder Edition ยังอยู่ที่ชุดตกแต่งพิเศษรอบคัน เช่นแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถสติกเกอร์ลาย Thunder บนฝากระบะและบันไดข้างสีดำที่ทำจากวัสดุแข็งแรง มอบภาพลักษณ์ที่แตกต่างจากรุ่นปกติอย่างชัดเจน เมื่อขึ้นไปนั่งหลังพวงมาลัยจะสัมผัสได้ถึงความมั่นใจและความพรีเมียมที่ผสมความแกร่งได้อย่างลงตัว ระบบบังคับเลี้ยวไฟฟ้าให้การควบคุมแม่นยำ แม้จะเป็นรถกระบะขนาดใหญ่แต่สามารถเลี้ยวหรือถอยจอดได้ง่ายในพื้นที่จำกัด หลายคนที่ได้สัมผัสต่างบอกว่าการขับขี่ในเมืองให้ความรู้สึกนุ่มนวลเหมือน เอส ยู วี ขนาดใหญ่และเมื่อออกทางออฟโรดระบบขับเคลื่อนและแชสซีสามารถจัดการอุปสรรคได้อย่างมั่นคง สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ทั้งหรู แข็งแรงสมรรถนะสูง Mazda บี ที ห้าสิบ Thunder Edition คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากทุกคนก่อนใครสวัสดีครับ